สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด สามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Magician หนึ่งถ้วย สองไม้เท้า คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณนะคะ จะเป็นรักแรกพบ รักแรกเห็น อาจจะมาจากการส่องกันทางสื่อโซเชียล หรือไม่ก็เป็นการเจอกันทางด้าน มีการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่คุณนับถือนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ ใครได้อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมก็จะรู้สึกรักใคร่และชอบพอ และแล้วเขาหรือเธอคนนั้นก็มารักมาชอบพอกับคุณ และเป็นรักแรกพบที่กลายเป็นรักแท้ในอนาคตข้างหน้าค่ะ ซึ่งคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น เป็นการเจอกันแบบต้องตาต้องใจและถูกใจกันทุกสิ่งอย่างค่ะ อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือดาบ เก้าไม้เท้า คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาในการคบกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการคบกันระยะสั้น แต่ความรักก็ก่อตัวอย่างรวดเร็วและเพิ่มพูนไปอย่างมากมาย มีการวางแผนร่วมกันข้างหน้า และมีการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ The Emperor หกไม้เท้า ราชินีถือถ้วย ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนไกล คนต่างถิ่นต่างแดน คนต่างชาติ คนต่างศาสนา หรือไม่ก็คนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ แต่ความห่างไกลไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมา และพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเจอกันแรกพบ อาจจะเป็นการเจอกันทางอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็เจอกันจากการเดินทาง หรือไม่ก็ อาจจะเป็นการเจอกันแบบกระทันหันพลันด่วนก็ได้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณนะคะ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างจากคุณ และเขาก็พร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขเท่าเทียมเขา และพร้อมที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขกายสบายใจ และอยู่ร่วมกับคุณตลอดไปค่ะ รักแรกพบ รักแท้ รักห่างไกล หรือว่ารักต่างวัย ต่างไม่เป็นอุปสรรคกับคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เพราะหัวใจนั้นตรงกัน และมีความรักที่มั่นคง รักที่จะสานต่อสัมพันธ์กันอย่างยาวนานค่ะ โลกส่วนตัว ตอนนี้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีโลกส่วนตัวร่วมกันนะคะ ของขวัญ คุณคือของขวัญที่ล้ำค่าของเขาค่ะ อสังหาริมทรัพย์จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เพราะคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีการวางแผนและจะสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ คุมขังเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนดี เป็นคนไม่ผิดศีลธรรมทุกอย่าง และพร้อมที่จะทำให้คุณนั้นอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องค่ะ เป้าหมาย เขามีเป้าหมายในชีวิตคือคุณค่ะ เรียนรู้ การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านศาสนาภาษาวัฒนธรรม หรือว่าแตกต่างทางด้านถิ่นที่อยู่อาศัย คุณกับเขาหรือคนนั้นต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และนำความสุขมาให้กันและกันค่ะ ความรักระหว่างคุณกับเขาหรือคนนั้นเป็นสิ่งสวยงามและเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันค่ะ การเต้นรำ คุณจะมีโอกาสเต้นรำในงานพิธีวิวาห์นะคะ เขายอมจำนนยอมคุณทุกสิ่งอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ เพราะว่าเขารักคุณและพร้อมที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่คุณไม่สามารถลืมได้ ขอให้คุณปล่อยวางค่ะ ปัจจุบันนี้คือสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปขนมปัง รูปเป้าหมาย รูปหัวกะโหลก และรูปเส้นด้ายพันกันอย่างยุ่งเหยิง เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข เขาจะไม่ทำให้คุณยุ่งยากหรือวุ่นวายใจค่ะ คุณอาจจะตื่นมาพร้อมกับอาหารเช้าที่เขาเตรียมพร้อมให้กับคุณนะคะ และเป้าหมายในชีวิตของเขาและคุณต่างมีเป้าหมายเดียวกัน พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสุข ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบร่วมกันค่ะ ความหลอกลวงอันตรายต่างๆ เขาจะไม่ทำร้ายคุณ จะไม่หลอกลวงคุณ และจะปกป้องคุณไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รักแท้ครั้งนี้เป็นรักแรกพบ และเป็นรักที่พบกันอย่างกระทันหัน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกุม หรือว่าราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร K E A G R F B และก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สามถ้วย อัศวินถือดาบ สองดาบ คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณนะคะ ก็คือคนที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในรักสามเศร้าค่ะ ต่างคนต่างเจ็บปวด เพราะมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตรัก ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวนะคะ ทำให้มีการเลือกทางเดินที่จะแยกออกจากกันมา เป็นการจบลงที่แยกยาและเลิกร้างรากันไปนะคะ The Chariot แปดดาบ อัศวินถือถ้วย การแยกออกมา การเลิกลา การห่างไกลนั้น ต่างไปดำเนินชีวิตผ่าฟันอุปสรรค ต่างคนต่างเรียนรู้ในชีวิตที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง และเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปนะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้น มีความเข้มแข็ง มีความเข้าใจ มีความตัดสินใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้น ตัดปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ตัดปัญหาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หันกลับเข้ามา เดินทางเข้ามาหากัน เป็นการฝ่าฟัน เป็นการชนะอุปสรรคร่วมกันค่ะ ทำให้หวนกลับเข้ามาเป็นรักแท้คู่กันอีกครั้งนะคะ The Star ราชาถือเหรียญ The Hermit การเรียนรู้จากบทเรียนที่มีคนอื่นเข้ามาในครอบครัว ทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีความเข้าใจ มีความแข็งแกร่งในชีวิตรักมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งความรัก เปล่งประกาย โอบกอดคุณไว้ด้วยความรักความเข้าใจ และความเชื่อมั่น การผิดพลาดไป มีการเรียนรู้ มีการให้อภัย และมีการติดตาม ใส่ใจซึ่งกันและกัน ทำให้ความรักนั้นเป็นความรักที่มีความมั่นคง ทั้งทางด้าน ทั้งทางด้านทรัพย์สิน และทางด้านปัญหาต่างๆ ก็คลี่คลายลงค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านที่มีการเงินการบริหารเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ต้องเจอผู้คนมากมาย ปัญหารักสามเศร้า หรือว่ามีบุคคลอื่นก็เลยเข้ามาในชีวิตคู่ แต่แล้วณปัจจุบันนี้เขาก็ย้อนกลับเข้ามา พร้อมที่จะดูแลคุณ และพร้อมที่จะปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้พบแสงสว่างแห่งความรัก แสงสว่างแห่งความสุข ในความรักแท้ที่จะเกิดขึ้นค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำให้ต้องพบผู้คนมากมาย การตัดสินใจต่างๆ หรือว่าการหลงไหลไปในบางสิ่งบางอย่างอาจขึ้นได้ง่าย อาจเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ตอนนี้เขารู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าคุณคือรักแท้ และเขาก็พร้อมที่จะเป็นรักแท้ของคุณค่ะ การที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิตรักของคุณนะคะ คุณมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะเคยตกอยู่ในสถานะหย่าร้าง แม่ม่ายพ่อม่ายหรือคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ตอนนี้ชีวิตคู่ชีวิตรักจะสมบูรณ์แบบค่ะ ภัยธรรมชาติไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือว่ามีความวุ่นวายเพียงใด เขาหรือเธอคนนั้นก็ขวนขวายที่จะเข้ามาดูแลคุณค่ะกับดัก กับดักแห่งอบายมุขหรือว่าสิ่งล่อลวงตาในอดีตจะหายไป เพราะตอนนี้คุณกับเขามีความรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของการแก้ปัญหาและการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะหลักฐาน คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะมีหลักฐานชีวิตคู่ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะมือที่สาม ปัญหามือที่สามจะหมดไปค่ะ ตอนนี้มีแค่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นค่ะการดูแลคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีการดูแลร่วมกันและกัน และอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาภายในครอบครัวก็ได้นะคะไอเดียความคิดต่างๆ ไอเดียต่างๆ ต่างมีการสร้างสรรค์ร่วมกัน และพร้อมที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตรัก ชีวิตคู่ และชีวิตทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะความสุข ความสงบจะเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ความรักครั้งนี้ เขาหรือเธอคนนั้น หรือคุณมีการกลับเข้ามาหากัน และสร้างอนาคตร่วมกันอีกครั้งค่ะ ทรัสต์ ความเชื่อใจเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะBelieve ขอให้คุณเชื่อในความรักที่จะเกิดขึ้นใหม่ในครั้งนี้ เป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักแท้อย่างแท้จริงค่ะการควบคุมตัวเองอย่างมีสติและความสุขุมรอบคอบ การเชื่อมั่นในความคิดที่ถูกต้องจะทำให้คุณมีพลังงานบวก และเสริมสร้างสิ่งที่มีความสุขกลับเข้ามาหาคุณค่ะเรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์ถ้วยกาแฟ รูปคนกำลังขุดดิน รูปคนกำลังออกกำลังกาย รูปกล้องถ่ายรูป และรูปสัตว์ร้าย เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณค่ะ เขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะ take action เขาจะทำทุกอย่างให้คลี่คลายไปในทางที่ดี และช่วงเวลาแห่งความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้จิบกาแฟ หรือไม่ก็พักผ่อนกาย พักผ่อนสมอง พักผ่อนใจ พักผ่อนกับชีวิตคู่ ชีวิตรักที่มีความสุขสมหวังมากยิ่งขึ้น และกล้องถ่ายรูปเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าคนไกลจากคุณก็ได้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเสริมสร้างความสุขในครอบครัว หรือว่าเสริมสร้างพลังงานรักร่วมกันและกันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่เขากลับเข้ามาให้คุณมีความสุขอีกครั้งค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกุม ราศีธนู ราศีกัน ราศีเมถุน หรือว่าราศีพฤษภก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร จะเป็นตัวอักษร K L S D B A F และก็ H ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สามเหรียญ แปดเหรียญ แปดถ้วย คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนนอกสายตาของคุณค่ะ คุณไม่เคยใส่ใจใยดีกับความกระตือรือร้น หรือว่าความใส่ใจที่เขามีให้คุณนะคะ คุณหันหลัง คุณหันหนี หรือไม่ก็ไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับเขาหรือเธอคนนั้น ห้าไม้เท้า The Empress ราชินีถือดาบ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณเองนั้นมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนที่อยู่ได้อย่าง ไม่ต้องพึ่งพาใคร และเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เขาหรือเธอคนนั้น มีความสนอกสนใจในตัวคุณ และพร้อมที่จะทำให้คุณทุกอย่าง แต่คุณก็ไม่ใส่ใจใยดี บางครั้งคุณอาจจะทำท่าทีไม่พอใจ หรือว่าทำท่าที ที่อยากจะตัดสัมพันธ์เขาหรือเธอคนนั้นค่ะ The Lover ราชาถือไม้เท้า The Devil แต่แล้วเขาหรือเธอคนนั้นที่มีความชื่นชมชื่นชอบและหลงใหลในตัวคุณ ก็สามารถชนะจิตใจของคุณได้ เขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าคุณนั้นคือที่หนึ่งของเขา คุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเขาก็รักคุณที่สุด โดยที่คุณเองก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน แต่มารู้อีกทีก็คือเป็นความรักที่เกิดขึ้น เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนในที่ทำงานของคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกับคุณ อาจจะเป็นสถานที่ศึกษา สถานที่ทำงาน หรือว่าคนในละแวกเดียวกันก็ได้นะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านสื่อสารมวลชน หรือไม่ก็ทำงานทางด้านเกี่ยวกับ สิ่งที่ต้องอยู่เบื้องหลัง หรือว่าเป็นงานที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้เท่าไหร่นัก และความรักครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเป็นรักแท้ เกิดจากความมั่นคง เกิดจากความสม่ำเสมอที่เขาหรือเธอคนนั้นมีให้ จากคนนอกสายตาก็กลายเป็นคนในหัวใจค่ะ ความรักครั้งนี้ก็ทำให้คุณมีความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าเขาหรือคนนั้นจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในหัวใจคุณมาก่อน แต่ตอนนี้เขาอยู่เต็มที่ภายในหัวใจคุณค่ะ เตรียมตัว เพราะเขามีความพร้อม มีความเตรียมตัวที่จะทำให้คุณมีความสุขอยู่ตลอดเวลา มีการ take action เพื่อคุณค่ะ เก็บออม เขาเก็บหอมรอมริบเก็บออม และขยันสร้างเสริมอสังหาริมทรัพย์ เพื่ออนาคตข้างหน้าร่วมกันกับคุณค่ะ สองจิตสองใจ ช่วงระยะเวลาแรกคุณอาจจะสองจิตสองใจว่าจะทำอย่างไรดีกับความรักครั้งนี้ แต่ตอนนี้คุณเลือกแล้วและตัดสินใจได้แล้วค่ะ พิธีกรรม คุณอาจจะมีโอกาสได้ร่วมพิธีกรรมงานมงคลต่างๆ ร่วมกันและกันนะคะ ความทรงจำเมื่อคุณนึกย้อนไปในอดีต คุณก็มีความรู้สึกว่ารักครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างไร คุณไม่สามารถรู้ตัวได้ รู้อีกทีเขาหรือเธอคนนั้นก็เข้ามาอยู่เคียงข้างคุณแล้วค่ะ ฝันดี คุณนอนหลับฝันดี เขาหรือเธอคนนั้นมีคำอวยพรหวานๆ มีคำพูดหวานๆ ให้คุณนอนหลับฝันดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม และความรักครั้งนี้ก็ทำให้คุณได้เจอรักแท้ รักที่สวยงามสำหรับคุณค่ะ ความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยดูแลที่เขาหรือแต่คนนั้นมีให้คุณอยู่ตลอดเวลา คุณมีความซาบซึ้งใจ และมีความ รู้สึกว่าเขาทำให้คุณได้ทุกอย่างค่ะ ความอึดอัดความกดดันจากการที่ไม่ชอบกันมาก่อน หรือว่าเป็นคนนอกสายตา ตอนนี้หมดไปค่ะ มีแต่ความเข้าใจ มีแต่ความเห็นอกเห็นใจ และมีความรักให้กันและกันค่ะ ทางเลือก คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีทางเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปเด็ก รูปนาฬิกา รูปคนตกใจ และรูปลูกศรเป้าหมาย เขาหรือตัวคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตคุณ เขามีเป้าหมายในหัวใจของเขาก็คือคุณเท่านั้น คุณอาจจะรู้สึกตกใจหรือว่า รู้สึก เซอร์ไพรส์กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้คุณอยู่ตลอดเวลา และช่วงระยะเวลาแห่งความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้ตลอดไปค่ะ สมาชิกใหม่อาจจะมีการเพิ่มภายในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือตัวคนนั้น หรือไม่ก็ตัวคุณเอง อาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีบุตรมีธิดามาแล้วก็ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณจะได้เจอรักแท้ในชีวิตของคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีมีน หรือว่าราศีมังกรก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร H I L N T R C และก็ E ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ